สวัสดีครับ ช่อง lsm99 Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งมุมโลกนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 11 นะฮะพฤศจิกายน 2564 เราจะไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ครับ เป็นคู่ระหว่างบราซิลเจอโคลอมเบียคู่นี้แข่ง 7:30 ช่วงเช้านะครับ กรรมการก็เป็นโรเบโต อันเดสครับชาวชิลีนะฮะ เคยเจอกันมา 15 เกมนะในปี 2003 นะครับ เสมอ 7 เจ้าบ้านบราซิลชนะ 7 แล้วก็เป็นโคลอมเบียชนะ 1 เกมเท่านั้นนะครับ ผลงานช่วงหลังโคลอมเบียก็ 6 เกมหลังชนะเกมหนึ่งครับแพ้ 5 เกมนะฮะ ส่วนบราซิลก็ 6 เกมหลังมีหลุดแพ้เกมหนึ่งนะ ชนะ 4 เสมอ1ฮะก็ถือว่าฟอร์มดีครับโคลอมเบียหนักทางเสมอนะแต่ไม่แพ้ใครนะครับ โคลอมเบียไม่แพ้ 7 เกมหลังสุดแล้วนะ แล้วก็เป็นบราซิลไม่แพ้ 5 เกมหลังสุดนะถึง 4 เกมนะครับ ผลงานเจอกันมาบราซิลก็เสมอนะ 0-0 บราซิลเปิดบ้านชนะ 2-1 มีเสมอ 2-2 เสมอ 1-1 บราซิลชนะ 1-0 บราซิลชนะ 2-1 นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะบราซิลเล่นในบ้านเนี่ยชนะเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ผลงานช่วงหลังเจ้าบ้านบราซิลมีชนะอุรุกวัย 4-1 นะฮะ มีเสมอโคลอมเบีย 0-0 นะฮะ บราซิลชนะเวเน 3-1 บราซิลชนะเปรู 2-0 และบราซิลชนะชิลี 1-0 นะครับ ส่วนโคลอมเบียมีเสมอเอกวาดอร์ 0-0 มีเสมอบราซิลเนี่ย 0-0 นะฮะ แล้วก็เสมออุรุกวัย 0-0 นะฮะ แล้วก็มีชนะชิลี 3-1 มีเสมอปารากวัย 1 หนักทั้งเสมอนะ มีชนะด้วยก็คือบอลหวังผลได้นะครับคู่นี้ มาดูราคาน้ำคู่นี้กันหน่อย เปิดมา 2 ลูกครึ่งนะ ภาค 2 ลูกครึ่งกดต่ำได้คู่นี้นะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปต่อรองนะบราซิลต่อ 1 ลูก 1.78 แล้วก็ลูกควบน่ะได้เต็มนะเว้ย ส่วนรองลูกควบแบบน้ำไหลลงนะ คู่นี้ถ้าต่อลูกควบรองได้ถ้าต่อลูกหนึ่งอยู่บราซิลในบ้านดีกว่าครับ โอกาสชนะลูกหนึ่งสูงเลย ส่วนเย่าเยือนนะ เปิดมาที่บราซิล 1.44 ครับ ยังเท่าเดิมนะ เป็นราคาทีมเยือนมากกว่าที่ไหลลงนะ จาก 8.5 นะ ไหลลงไป 7.5 ครับ คู่นี้ก็มีโอกาสออกเสมอเหมือนกัน แต่ถ้าคิดว่าใครชนะบราซิลชนะได้ครับ ไปดูราคากัน คู่นี้เปิดมาครับบราซิลต่อ 1 ลูกฮะ 0.81 นะครับ ส่วนต่อครึ่งควบลูกเนี่ยได้ 0.57 นะ ค่อนข้างน้อยเลยนะฮะ ลูกควบได้เต็มครับ คู่นี้ยังไงอยู่บราซิลดีกว่าฮะ จัดได้ที่บราซิล 1 ลูกครับ คิดว่าเล่นในบ้าน มีโอกาสชนะสูงเลยครับ เชียร์ที่บราซิลในบ้านดีกว่าครับสำหรับคู่นี้ฮะ จัดได้เลยครับ ส่วนคู่ที่2ครับยังอยู่ที่ฟุตบอลโลกครับโซนอเมริกาใต้ครับเป็นปารากวัยเจอชิลีครับคู่นี้แข่ง 6 โมงเช้าครับสนามวันนี้ก็เป็นเดลซาโก้ครับกรรมการเป็นปาริซิโอนะครับชาวอาร์เจนตินานะครับเคยเจอกันมา 16 เกมนะแต่ปี 2003 นะครับมีเสมอ 2 เกมนะฮะแล้วก็เจ้าบ้านชนะ 7 ทีมเยือนชิลีชนะ 7 ครับฟอร์มถือว่าสูสีใกล้เคียงกันเลยนะฮะมาดู 6 เกมหลังชิลีกันหน่อย ก็แพ้ 3 เกมนะชนะ 2 เกมเสมอเกมหนึ่งนะฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับส่วนปารากวัยแย่กว่าครับชนะเกมเดียวเท่านั้นนะ6เกมหลังเนี่ยแล้วก็มีเสมอ2แพ้ถึง3เกมครับชิลีไม่ชนะเกมนัดเยือน9เกมหลังสุดแล้วนะฮะได้ในบ้านได้นะ มาดูฟอร์มเจอกันมาหน่อยโอ้โหธงชาติแม่งใกล้เคียงกันเหลือเกินนะก็เป็นชิลีเปิดบ้านชนะปารากวัย 2-0 ปารากวัยไปเยือนชนะ 2-0 เป็นปารากวัยชนะ 3-0 ปารากวัยชนะ 2-1 ชิลีชนะ 3-2 เป็นชิลีชนะ 2-1 นะถือว่าฟอร์มใกล้เคียงสูสีกันเลยครับนะเข้ากันเลยนะใครต่อแรงๆเนี่ยให้ลองได้นะครับวันนี้นะ ฟอร์มช่วงหลังปารากวัยแพ้โบลิเวีย 4-0 นะแพ้ชิลี 2-0 แล้วก็เสมออาร์เจนตินา 0-0 ชนะเวเน 2-1 ครับด้านชิลีนะชนะเวเน 3-0 ชนะปารากวัย 2-0 มีหลุดแพ้เปรู 2-0 ครับแล้วก็แพ้โคลอมเบีย 3-1 นะฮะมาดูราคาน้ำคู่นี้กันหน่อย สกอร์สูงเปิดมา2ลูก2ลูกกดสูงได้ครับสกอร์นี้นะครับส่วนแฮนดิแคปต่อรองครับเป็นเจ้าบ้านปารากวัยนะจาก 0.85 ไหลเป็น 0.75 นะฮะ ราคาเสมอให้อยู่เจ้าบ้านได้ครับถ้ามีต่อนะฮะก็ลองที่ดีแล้วกันนะครับเหย้าเยือนเจ้าบ้านจาก 2.60 ไหลลงเป็น 2.50 นะครับราคาเสมอ 3.10 แล้วก็ราคาทีมเยือนนะฮะ 2.88 ไหลขึ้นเป็น 3.00 ครับคู่นี้ฮะให้อยู่เจ้าบ้านปารากวัยดีกว่าครับสนใจดูราคาก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอมาได้ครับราคาเสมอปารากวัยครับ 0.84 ลองได้เต็มนะฮะโอเคราคาต่อปารากวัยได้เต็มลองได้ 0.74 นะครับคู่นี้จัดปารากวัยราคาเสมอได้บ้านดีกว่าครับคิดว่าไม่แพ้นะมีโอกาสชนะเยอะด้วยนะครับจัดได้ครับที่ปารากวัยราคาเสมอในบ้านฮะทีเด็ด2ตัวคู่แรกครับให้จัดบราซิลในบ้านครับ1ลูกครับคิดว่า1ลูกน่าจะมีอย่างน้อยนะฮะมีโอกาสยิง 2-0 ด้วยครับเล่นในบ้านแข็งแกร่งมากครับบราซิลนะฮะส่วนปารากวัยครับเล่นในบ้านวันนี้ผมคิดว่าไม่แพ้นะเต็มที่ออกเสมอนะมีโอกาสชนะเยอะ มีโอกาสชนะเยอะด้วยครับฟุตบอลอเมริกาใต้ครับเชียร์ได้ที่ปารากวัยนะครับ แนะนำไม่ได้ดีครับสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามานะครับบริการดี 24 ชั่วโมงฝากถอนภาย1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ เชียร์ฟุตบอลให้สุดติดไปนูไว้หน่อยเรามีฟุตบอลหลายรายการ ที่น่าสนใจแล้วก็มีหลากหลายราคามากๆครับท่านสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาได้ครับวันนี้ก็ สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้โอมาได้นะครับวันนี้ก็ฝากช่องนะครับกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ